ที่มาของการติดตามคนหายและตามตัวได้จนสำเร็จส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามีส่วนร่วมของประชาชนจากหลายๆภาคส่วนนะคะที่ร่วมกันแบ่งปันข้อมูลจนนำไปสู่การติดตามตัวคนหายได้ ส่วนหนึ่งก็คือการทำงานของมูลนิธิกระจกเงานะคะถ้าคุณผู้ชมสังเกตกันให้ดีจะใช้หลายๆกลยุทธ์ในการดึงการมีส่วนร่วมของประชาชนไม่ว่าจะเป็นการติดป้ายตามหาคนหายบริเวณสัญญาณไฟจราจรหรือว่าให้คนดังๆเข้ามาถือป้ายเพื่อที่จะเรียกความสนใจจากสังคมให้มากขึ้นนะคะส่วนหนึ่งก็กลายเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ผู้คนตื่นตัวและเข้ามามีส่วนร่วมคุณอุรชัยสอนแก้วได้ไปคุยกับหัวหน้าโครงการมูลนิธิกระจกเงานะคะในการติดตามหาคนหายเพื่อต่อต้านการค้ามนุษย์เพื่อสอบถามว่ามีการวางแผนในการใช้กลยุทธ์ต่างๆอย่างไรบ้างค่ะ
ไม่ว่าจะทำโดยเราก็ดีหรือว่าทำโดยตำรวจก็ดี
หัวหน้าโครงการศูนย์ข้อมูลคนหายเพื่อต่อต้านการค้ามนุษย์มูลนิธิกระจกเงา
ณตอนนี้ เพราะว่าคุยแล้วเดี๋ยว คนนั้นย้ายอีก
ถอดบทเรียนภารกิจตามหาเด็กหายที่เขามองว่าสังคมมีความตื่นตัว
มันเป็นแบบนั้นโครงสร้าง
ในกระบวนการตามหาเด็กหายที่
และพยายามเข้าไปมีส่วนร่วมมากขึ้น
สามารถพัฒนาขึ้นมาโดดเด่นน่าสนใจ
สิ่งที่น่าสนใจคือพัฒนาการของสังคมคือเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราย้อนไปช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่าเรื่องการตามหาเด็กหายเป็นเรื่องปัจเจกเป็นเรื่องที่ครอบครัวไปดิ้นรน หาสื่อมวลชนหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหา NGO แล้วก็ ถึงมีการติดตามหรือถ้าประเด็นไหนเกิดเป็นข่าวขึ้นมามันก็จะเกิดเป็นกระแสหรือว่าเกิดเป็นเรื่องที่คนสนใจในระดับหนึ่งแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สังคมทุกคนเลยแต่ละปัจเจกมารวมกันแล้วคนที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ใช่ตัวละครที่เกี่ยวข้องเลยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการติดตามหาดังนั้นเราจะพบว่าในระยะปี 2557 ที่ผ่านมาเนี่ยสังคมช่วยกันตรวจสอบช่วยกันมองหาช่วยกันแม้กระทั่งแชร์ภาพเด็กหายมันการตามหาเด็กหายมันเข้าสู่ยุคของโซเชียลมีเดียที่คนช่วยกันแชร์ภาพช่วยกันแจ้งเบาะแสช่วยกันเป็นห่วงเป็นใยเวลาเขาไปเจอไปเห็นเหตุที่มันรู้สึกว่าเด็กถูกพามาหรือเปล่าถูกลักพาตัวมาหรือเปล่าถูกบังคับหรือเปล่าเนี่ยเขาก็จะรายงานข้อมูลเข้ามายังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยเรายังอยู่ในสภาพสังคมที่ใช้วิธีการจับชีพจรทางสังคมก็คือเวลาเรื่องไหนมันเป็นเรื่องที่เด่นเรื่องไหนมันเป็นเรื่องที่มันเป็นข่าวทางหน้าสังคมสูงมีการเต้นทางชีพจรทางสังคมเรื่องนั้นสูงๆเนี่ยคนก็แห่ไปให้ความสนใจแต่ว่าพอเรื่องนั้นมันลดระดับลงแล้วมีเรื่องอื่นมีความสนใจอื่นเข้ามาเนี่ยมันจึงทำให้ ไม่ได้รับการ ติดตามต่อหรือว่าการร่วมมือร่วมใจในการที่จะผลักดันให้เกิดการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องอย่างเป็นรูปธรรมนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เราเห็นผ่านสายตาเราผ่านสื่อมวลชนผ่านทุกหน่วยงานอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือว่า หน่วยงานต่างๆรู้แล้วเนี่ยทำอะไรต่อนะครับในแง่ของความเป็นราชการที่จะต้องรับผิดชอบมีโครงสร้างของภาครัฐในการเข้ามาจัดการปัญหานี้นะครับ
จำนวนผู้ติดตามของแฟนเพจศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงาสะท้อนความสนใจปัญหาเด็กหรือบุคคลสูญหายของสังคมออนไลน์ แต่สื่อออนไลน์กลับถูกใช้เป็นตัวเลือกสุดท้ายกำหนดเงื่อนไขลบข้อมูลส่วนตัวทันทีที่คดีเป็นที่สิ้นสุด
จูงมือเด็กไป อีกอันนึงที่เป็นปัญหาสำคัญที่มันคู่ไปกับเรื่องโซเชียลมีเดียก็คือว่าอย่าเพิ่งใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือแรกในการตามหาเด็กหาย โดยเฉพาะเด็กหายเนี่ยมันมีหลายประเภท เวลาเราจะตามหาเด็กหายเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนมีวิธีการที่จะวิเคราะห์ว่าเราจะทำอะไรก่อน การสืบสวนจะทำอะไรได้บ้าง การเก็บข้อมูลหลักฐาน การวิเคราะห์อย่างที่มูลนิธิกระจกเงาเนี่ย แม้ว่าดูเหมือนว่าเราจะใช้พลังของโซเชียลมีเดียในการช่วยตามหาเด็กหายเนี่ยแต่เราเลือกเป็นวิธีการสุดท้ายในการที่จะทำนะครับนั่นหมายความว่าเราไม่มีวิธีการไหนแล้วเราก็ต้องการเบาะแสในการที่จะให้คนช่วยกันสอดส่องแต่ว่าถ้าเคสไหนยังมีเบาะแสอยู่ยังพอรู้ว่าเด็กคุยโทรศัพท์กับใครเด็กน่าจะไปกับใครเนี่ยมันก็ต้องสืบจากทางนั้นก่อนเพราะว่ามันจะเป็นวิธีการที่ง่ายกว่าแล้วก็เป็นการปกป้องคุ้มครองเด็กให้อยู่อย่างปลอดภัยด้วยหลังจากกลับมาแล้วนะครับหลายคนเกิดผลกระทบครับเพราะว่า เวลาเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยหายตัวไปแล้วเพื่อนๆญาติพี่น้องช่วยกันแชร์ภาพในโซเชียลมีเดียเนี่ยบางทีแล้วมันเกิดผลกระทบตามมาแบบที่คาดไม่ถึงเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วการแชร์ภาพคนหายหรือเด็กหายเนี่ยจะเลือกในเคสที่มันเร่งด่วนและต้องการเบาะแสจริงๆอย่างเช่นเด็กเล็กๆที่พลัดหลงหรือเด็กที่ถูกลักพาตัวซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาพาเด็กไปตรงไหนเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องแชร์แต่ส่วนเด็กที่สมัครใจหนีออกจากบ้านเนี่ยมันก็จะมีวิธีการในการสืบสวนอีกทางหนึ่ง
บทบาทของสื่อออนไลน์สร้างผลกระทบหรือว่ามีแง่มุมบวกอะไรขึ้นกับการทำงานของเราไหมครับ
คือในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็มีบุคลิกเหมือนภาคสังคมทั่วไปที่วันหนึ่งเนี่ยพอความสนใจมันถูกเบี่ยงไปเป็นเรื่องอื่น วันหนึ่งมันก็มีการแชร์ภาพเด็กอีกจำนวนมากเลยที่หายตัวไปนะครับคนก็เริ่มมองเห็นภาพเด็กหายเต็มฟีดของโซเชียลมีเดียเลยไปตามตอกซอกซอยตามถนนตามสี่แยกก็เห็นป้ายดิจิตอลบิลบอร์ดเรื่องเด็กหายวันหนึ่งมันกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องเคยชินที่อ๋อเด็กหายอีกแล้วเด็กหายอีกแล้วนี่เป็นสิ่งที่ทำยังไงที่คนจะต้องไม่รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ เรากำลังทำงานกับการเคลื่อนไหวของสังคมโดยตลอดวันหนึ่งอาจจะเป็นที่สนใจในเรื่องเด็กหายแต่ว่าพอระยะเวลาผ่านไปไม่นานเนี่ยคนสนใจเรื่องอื่นติดตามเรื่องอื่นไปช่วยกันผลักดันเรื่องอื่นซึ่งเป็นปัญหาสังคมอื่นๆเนี่ยมันก็ทำให้แต่เด็กยังหายอยู่ยังมีครอบครัวที่รอลูกกลับบ้านอยู่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปทำเรื่องนี้ต่อให้มันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องปกติคือจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากที่จะให้คนในสังคมเนี่ยคือมันต้องเป็นการพูดถึงไม่ได้พูดถึงเฉพาะข้อมูลเป็นหน่วยงานที่ทำการสืบสวนติดตามเด็กหายโดยเฉพาะ
แม้สังคมมีความตื่นตัวและมีส่วนร่วมมากขึ้น แต่หัวหน้าโครงการศูนย์ข้อมูลคนหายระบุว่า
ที่มันมีความเชี่ยวชาญเพราะว่า
ทัศนคติของผู้ปกครองที่มองปัญหาเด็กหายเป็นเรื่องไกลตัว
มันก็เป็นช่วงโยกย้ายอีกรอคำสั่งโยกย้ายอย่างล่าสุดเลื่อนไปเลื่อนมามันก็เป็นเรื่องที่แบบ
กลายเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ตำรวจก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องคุยกับใครณตอนนี้
วรชัยสอนแก้วไทย PBS รายงาน
เพราะว่าคุยแล้วเดี๋ยว คนนั้นอยาก